สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแก่นครับ อันนี้เป็นบ่อปลา บ่อปลาดุกที่เฮาได้เลี้ยงหนอนไว้เนาะ กี่เดือนแล้วเนี่ย 3 เดือนเนาะ 3 เดือนครับ นี่เลี้ยง 300 ตัวนะครับ ดูป๋าครับ ผมจะเลี้ยงโดยใจ๊อาหารสำเร็จรูปเนี่ยประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ตั้งแต่ตั๋วเต้านิ้วก้อยเนี่ย เดือนหนึ่งใจ๊อาหารสำเร็จรูป ขุนมันมาหื้อตั๋วใหญ่ประมาณ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้มือเนี่ย ผมก็เริ่มฝึกหื้อมันกิ๋นหนอน แต่เต้าอายุได้ 2 เดือนเนี่ย ผมหื้อกิ๋นหนอนตลอดเลย อาหารเนี่ยแทบจะบ่มี หื้อกับหนอนอย่างเดียวนะครับ หื้อหนอนกิ๋นเต็มตี้นะครับ ยิ่งขนาดได้ปริมาณใก้ขายเนี่ย ขนาดได้ขายเนี่ย ผมยิ่งอัดหนอนหื้อกิ๋น อัดหนอนหื้อกิ๋นตลอดนะครับ อันนี้ 3 เดือนนะครับ ต้นทุนค่าอาหารเนี่ย แน่นอนก็คือมันลดลงแน่นอนนะครับ เพราะเฮาใจ๊ต้นทุนค่าอาหารสำเร็จรูปเพียงแค่ประมาณ 45 วันอะ ต้นทุนอะ ค่าอาหารสำเร็จรูปนะครับ ที่เหลือเฮาก็ใจ๊หนอนนะครับ ตี้มีต้นทุนต่ำนะครับ ดูป๋าครับ ดูไส้ป๋า ดูไส้ป๋า ดูขนาดป๋าครับ นี่ครับ นี่ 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 ดูครับ ดูครับ เนี่ย โอ้โห หมก ขนาดนี่ ปอย่างได้เลยอะ พอย่างได้เลย ขนาดปอย่างได้เลย ใส่นี่เนาะ เนี่ยครับ โอเคครับ ถ้าเกษตรกรคนไหนสนใจในการเลี้ยงหนอนแมลงวันร้ายนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามที่ YouTube หมอตุ๋ยปศุสัตว์นะครับ โอเคครับ วันนี้ทีมงานสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแก่นก็ขอบคุณมากครับ